จ้า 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 ผมนี่แหละ หน้าเรียวปานเงินในบัญชีกู จัดไป Yeah, yeah, yeah. ตื่นเช้ามันหน้ามืด แต่สตอรี่กูต้องดูใส สาดฟิลเตอร์เข้าไป จนหมาอยู่บ้านกะเห่าใส่ จำเจ้าของบ่ได้บ่ ถ่ายรูปแก้วกาแฟวางกุญแจรถโชว์ไว้ รถไผกะบ่ฮู้ แต่กูเคยยืมมาเก็บก่อน ยอดไลค์หลักหน่วย แต่กูช่วยซัดเองไปแล้วห้าหกไอดี ลงรูปหวังให้เขาทัก แต่แม่งเงียบคักยังกับป่าช้า ไผก็ได้มาเม้นให้กูแน่ โลกในจอกูยังหล่อ แต่ตัวจริงกูโคตรมอซอ ตั้งรูปจนหน้าขาว เจ้าว่าปานกระเบื้องปูห้องน้ำยา ถอดแอปออกเด้อ เดี๋ยวคนสิช็อกตาย กูเลือกรูปเป็นชั่วโมง เพื่อให้มึงเบิ่งแค่ 3 วิ แต่งจนหน้าดูดี ทั้งที่ตัวจริงแม่งยังโทรม ในโพสต์ดูรวยจัด แต่หลังไมค์กูซัดแต่มาม่าต้ม ชีวิตแม่งยังขม กูเลยต้องทำให้ดูรวยโหวดพวกมึง โลกกูหมุนด้วยยอดไลค์ หัวใจกูวัดด้วยฟิลเตอร์ ความสุขกูอยู่ในมือถือ ชีวิตจริงกูแม่งเออเลอ ตัวจริงมึงบ่ได้ แต่ในแอปใสปิ๊งคือกระจก แต่งรูปมือแทบหักเพื่อให้มึงมาฮักคนลวงโลก บ่ได้ตั๋วไผทั้งนั้น แค่บ่เว้าความจริงทั้งหมด โซเชียลกูคือความฝัน ส่วนตัวจริงกูคือความอด ไผถามว่าตัวจริงบ่ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ มึงไม่ต้องมาหัวขวัญ กูรู้มึงก็เฮ็ดคือกันนั่นแหละ วางมือถือลงกันนานเดียว พอหยิบขึ้นมาถูแอคกันหน้าเด้ง พวกเรามันพวกเดียวกัน สวยด้วยออนไลน์ ใสด้วยแอป กูเลือกรูปเป็นชั่วโมง เพื่อให้มึงเบิ่งแค่ 3 วิ แต่งจนหน้าดูดี ทั้งที่ตัวจริงแม่งยังโทรม ในโพสต์ดูรวยจัด แต่หลังไมค์กูซัดแต่มาม่าต้ม ชีวิตแม่งยังขม กูเลยต้องให้ดูรวยโหวดพวกมึง ซ่อยกันไลค์แน่เด้อเสี่ยว อย่าให้กูเป็นบ้าไลค์แฮงคนเดียว โลกนี้มันปลอม แต่กูก็ยอมเพื่อความมั่นใจ ถึงไว้ก่อน อย่ามาเจอกูตัวจริงเด้อ เดี๋ยวสิเสียขวัญ <laughs> พอเฮ้ย แล้วอยู่ที่จมูกเจ้าของบ่ได้
สวัสดีครับทุกคนผมอยู่ที่ทะเลบัวแดงอุดรธานีบัวบานสวยมากครับ ช่วงธันวาถึงกุมภามาเที่ยวกันนะครับ